มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ เราอยู่กันกับ Steal a Latamrot ครับผม เฮ้ย จะว่าไป map เขาคุ้นๆไหม เหมือน Steal Brainrot เลย โอ้โห ปุ่ม setting นี่ใช่เลยนะครับ <laughs> ปุ่ม setting นี่คือน่าโดนมากอะทุกคน น่าโดนแบนมาก เหมือนของผู้พัฒนาแซมมี่เลยนะครับผม ผมกดปิดเสียงไปแล้วนะ ทำไมยังไม่ปิด <laughs> ปุ่ม setting ปลอมนะครับผม จะเปิดหรือปิดก็มีค่าเท่าเดิมแต่ว่าหลังนี้เปิดไว้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นเรายกกันสักหน่อยก็แล้วกันนะ ขอยก epic ไปแล้วนะครับผมกล่องกระดาษเจ็ดชู <laughs> เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคได้แล้วได้แล้วล็อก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 ก่อนล็อกก่อนเอ้า ทำไมผมมีตัวเนี้ย เฮ้ยผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะทุกคนทำไมจู่ๆได้ตัวมาฟรีแบบงงๆก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> แล้วก็มี 2.65M แล้วนะครับผมมังกี้ดีลูโฟมานี่เลย มานี่เลยมังกี้ดีลูโฟโอเค ได้ไปแล้วถืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นลูฟี่นะครับ ตัวจากเรื่องวันพีซถืออะไรไม่รู้นะครับผม แต่ว่านี่ไม่ใช่ map ของผู้พัฒนาจริง ๆ นะเพื่อนๆ ผู้พัฒนา Steal a Latamrot เนี่ยคือ map เขาโดนปิดไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น map จริงเนี่ยบอกเลยว่าระบบดีกว่านี้อีกหลายเท่ามากๆ ไม่งั้นคนเล่นไม่เยอะ อันนี้เป็นแบบ map ที่ได้รับแรงบันดาลใจอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็ก๊อปจากผู้พัฒนาที่โดนปิดไปมาอีกทีหนึ่ง <laughs> ทุกคนคิดดูดิ ขนาดก๊อปมายังดีขนาดเนี้ย แล้วของจริงจะดีกว่านี้อีกแบบหลายเท่าอะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับผมว่าทำไมคนเล่นเยอะครับ ตอนนี้เรามี lucky boost อ้าว เปิดอยู่เพิ่งเข้ามาใช่ไหมก็โดนไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีเพื่อนตีให้ เพื่อนตีให้หน่อย เฮ้ยเฮ้ยตีโดนไหมตีโดนไหมเพื่อนเขาตีไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ได้ของคนนี้มา <laughs> ผัดกันยก ยกมายกกลับไม่โกงขอดู rebirth หน่อยนะ rebirth เราเอ้า re ได้แล้วนี่ ผมกด re เลยแล้วกันนะครับผมป้าบเขาให้โอเค map ดี rebirth ได้ ทีนี้มาซื้อของร้านไหนอะร้านนี้ ซื้อของได้เกมดี เกมดีจะต้องเป็นแบบนี้ Limitado Mutation Colombia กดได้ไหมกดได้นะครับผมแต่ไม่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นยังก่อนนะ <laughs> map ภาษาสเปน อ้าว เข้ามาใหม่อีกคนนึง รอรอรอบ้านเปิดนะครับผม ผมขอทดสอบปืนผึ้ง ปืนผึ้งใช้งานจริงไม่ได้อะ ทุกคน คือเราซื้อได้แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้นะครับผมแล้วถุงมือ นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอเคได้ได้ได้อาจจะมีการ delay ปัญหาอาจจะมาที่เราใช่ไหมเพื่อน นี่แน่ rebirth แล้วตัวหายครับ แต่ว่าตัวที่ใช้ rebirth ก่อนหน้านี้ยังมีค้างไว้ให้อยู่ เฮ้ย โดนตีทีเดียวตุยเย่เลยเหรอวะ กลับมาเกิดใหม่เลย โอเค แต่ของยังอยู่นะ ของไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ผมขาดอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนๆนิโน่ดีออกโซคือตัวอะไรอ่ะ เออ เอาดิ เอาดิครับ เอาดิ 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 ตีโดน เดี๋ยวโดนไหมโดนไหมทำไมผมตีไม่ได้ เออ โดนแล้ว โดนแล้ว โอเค จะต้องเข้าข้างหลังนะครับผมเข้าข้างหน้าไม่ได้ แล้วก็ยกไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย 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 จุกจุกจุกมา จุก เออ <laughs> หมึกโดนลุม เฮ้ย จำได้เปล่านี่ใคร จำได้ไหม นี่มันจากเรื่องเจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่มาพอเลยละกันเป็นระดับอะไรไม่รู้นะครับอ้าวไม่ได้เงินไม่พอทุกคน 5.4M พอ rebirth แล้วเงินหายหมดเราจะต้องฟาร์มก่อนบ้านหลังนี้เปิดแล้วเฮ้ยเจ้าของมาแล้ว <laughs> ทันไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคแอบเนียนไว้แอบเนียนไว้อ๋อเห็นแล้วไม่ต้องแอบแล้วนะครับ <laughs> โอ้ว้าว หลังนี้มีระดับอะไรอ่ะเป็นระดับมีมนะครับผม เขาไม่ได้บอกว่าเป็นระดับ secret นะครับแต่ว่าตัวให้เงินเยอะมากโอเคเดี๋ยวเรารอหลังนี้ลืมไปเลยว่าผมมีกับดักอยู่นี่ว่าเมื่อกี้ถ้าเราใช้กับดักจับล็อกก็น่าจะได้อยู่นะแล้วก็มีเจ้าหมาโง่ด้วยนะครับผมหมาโง่ <laughs> หมาโง่กับคนนี้ยืนอยู่อันนี้น่าจะเป็นผู้พัฒนาแบบหรือเปล่าเนี่ย3 2 1เข้าไปฮึบโอเคเข้ามาได้แล้วแอบเนียนแอบเนียนแอบเนียนไว้โอเคได้อยู่น่าจะไม่เห็นเรานะขยับมาในนิดนึงครับผมโอเค ได้อยู่แหละแขนโผล่นิดนึง <laughs> จะเห็นไหมเนี่ยหรือหันข้างดิหันข้างแบบนี้ดีกว่าไหม โอ้ เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นอ๋อเข้ามาด้วยกันเมื่อกี้เขาให้อีกคนนึงยกไปนะครับซีซ่าซีซี่เอาเห็นเราแล้วเหรอโอเคงั้นก็ออกมาแสดงตัวได้แล้ว <laughs> เอาให้เราตัวหนึ่งเหรอขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอโอ้ยใจดีจังเลย thank you หลายๆ thank you so much เพื่อนโอเค ไปได้ไหมไม่ได้ติดเดี๋ยวรอรั้วเปิดแป๊บนึงครับบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย ผมก็ลืม โอเคเราได้ตัวโหดมาด้วย เพื่อนใจดีมากโอเคเดี๋ยวขอย้ายแป๊บนึงนะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้อ๋อเมื่อกี้เกมบั๊กครับตัว rebirth ตอนแรกคิดว่าแบบรีไปแล้วนะครับผมจะอยู่กับเราตลอดไม่นะเพื่อนๆจะต้องไปหาใหม่ครับเดี๋ยวกับดักมาวางไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อนเขาอุตส่าห์ให้มาเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เรามีเงินแล้วครับ สามารถปลดล็อกได้เกือบทุกตัวหรือเปล่ามี 6.9 อ่ะได้ไหม เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เพื่อนเอาไหมเพื่อนไม่เอาผมเอานะเอาเพื่อนเขาเอานะครับผมยังไงเราจะไปสู้กับเขาไม่ดีกว่าหลายคนจัดนะครับผมเรามาล็อกบ้านแล้วก็รอตัวใหม่ดีกว่าเราเอาแค่ mythic ก็พอเอาไปฟาร์มก่อนเฮ้ยอย่าสิอย่าเอาโดนแล้วโดนแล้ว อุตส่าห์ว่าจะเอาแค่ mythic แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้ bug เอ้ยมาโอเคได้อยู่ได้อยู่ อย่าดิอย่าดิอย่านะอย่านะเอาดิเอาดิเอาดิสู้เหรอฮะสู้เหรอต้องใช้กับดักจับล็อกครับเจ้าพวกนี้ไปไหนแล้ววะ มานี่โอเค มานี่เอ้ยไม่ได้โอ้โถเอ้ยกดผิดอ่ะเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตเฮ้ยกล่องมา เอาไงเอาผมปล่อยเพื่อนเอาไปเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาให้ของเรานะครับผมเราจะไม่ไปแย่งเขานะทุกคนอีเวนต์ดูครับ อีเวนต์มาทีนึงนี่ไม่เหมือนของคุณแซมมี่นะครับผมที่มาแบบแป๊บเดียวนะครับไม่กี่นาทีอันนี้อย่านะเว้ยอย่านะอย่านะมีใครมาไหม มาไหมมาไหมเฮ้ยโอเคอดแล้วอดแล้วเพราะว่าเราอยู่นี้โดนขังอยู่ในบ้านอดไปเลย ให้เงิน 1.5M ด้วยอ่ะคือเยอะกว่าตัวนี้อีกมันมาอีกแล้วขยันเข้าจังเลยนะเจ้าพวกนี้ จัดการไปจัดการไปก่อนจัดการไปก่อนเฮ้ยโอเคได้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 ออกไม่ได้หรอกออกไม่ได้หรอกโอเคตีไม่ค่อยโดนนะถุงมือต้องใช้ไม้เบสบอลผมว่าไม้เบสบอลคือ hitbox เหมือนมันจะใหญ่กว่านะครับและอะไรคือการที่ผมวางกับดักไว้ตรงนี้แต่ไปติด <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกดวางตัวนี้มันมาติดตรงเนี้ย มันติด hitbox เจ้านี่เหรอ เฮ้ย OG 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 โอ้โห 75M ไม่พอทุกคนเราจะต้องฟาร์มก่อนโอ้โหหน้าบ้านเรา2ตัวเลยนะครับจ้องจะเล่นคุณอยู่ตอนนี้โอ้โหมันวางกับดักเต็มหน้าบ้านเราเลย <laughs> มันวางเยอะมากอ่ะเฮ้ยแต่ว่ากับดักเขา stun นานนะ stun นานกว่า Steal a Brainrot นะครับผมอันนี้10วิเลยของ Steal a Brainrot แค่5วิเองเฮ้ยมันจะใช้ bug เข้ามาเอาของเราอ่ะ มันมีคนเนี่ยดูดิ ดูผมวางกับดักดิมันมีคนจะใช้ bug จัดการจัดการโอเค reset ไหมรีกลับไปเกิดใหม่เอายังมันยังไม่กลับไปเกิดใหม่โอเคเรียบร้อยจัดการก่อนจัดการก่อนโอเครีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองมั่งดิมันใช้ bug เมื่อกี้เนี้ย เขายังไงเหมือนว่ามันกระโดดสแปมย้ำๆตรงนี้หรือเปล่า หรือมันจะต้องมีของด้วยอาจจะต้องมีของช่วยด้วยนะครับผม ทะลุเข้ามาในกำแพงเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจถ้าเห็นคนบินได้ พอดีว่าแฮกเยอะมาก <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย รวมพลคนชอบแฮกหรือยังไงผมเจอแบบโอ้โหหลายคนเลยนะเราเปลี่ยนห้องกันก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเฮ้ยนี่ไงตัวที่ผมต้องการ rebirth มานี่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  ใช้ มานี่เร็วโอ้ยเดี๋ยวไซตามะเมื่อกี้ไซตามะวิ่งทะลุกำแพงใช่ไหมนั่นหรือเขา lag เขาไม่ lag เราอาจจะ lag ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมกดรีได้แล้วนะ กดรีปุ๊บมันจะหายหมดเลยนะเพื่อนๆเอาไงดี ยังก่อนก็แล้วกัน <laughs> เบคอนเอาไหมอะ เบคอนเอาตัวฟาร์มไปเก็บไว้ก่อนได้ไหมฝากเบคอนไว้เบคอนเขาจะให้คืนหรือเปล่าโอ้โห ทุกคน ตัว rebirth เพียบเลยนะครับผมคือเซิร์ฟเมื่อกี้ไม่มีเลยนะเนี่ยเบคอนเอาไปเลยให้ <laughs> ดูดิผมไปปลดล็อกมาเพิ่ม 3-4 ตัวเลยนะครับผมเยอะมากอ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันมีตัวเป็นเซิร์ฟไปแปลกมากอ๋อเครื่องนี้รีพาติดอเนี่ยก็คือเราเอาพวกนี้นะครับผม brainrot ที่มีมารวมเฮ้ยเดี๋ยว ขายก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 เบคอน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 เดี๋ยวยกไปได้ไง ยกแล้วมันออกแล้วผมกดตีไม่ได้ พอดีว่าเกมนี้มัน <laughs> เบคอนผมตลกตรงที่มันยกมาแล้วก็หนีเลยอ่ะมันเอาของเราไปเลยนะครับผมเราไปฝากเพื่อนไว้ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ มันเร็วเกินความสามารถสปริงอ่ะทุกคนแฮกอีกคนหรือเปล่าเนี่ย ที่เซิร์ฟมันกระตุกกระตุกเนี่ยคือแฮกมันเยอะนะครับโอ้ว้าวมีคนใจดี เติมซื้อคูณ 2 ให้ฟรีในเซิร์ฟครับผมสเมิร์ฟแคทติดโคลัมเบีย มานี่เลย เพื่อนอย่านะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ตีเพื่อนก่อนเลย ตีเพื่อนก่อน ตีเพื่อน เดี๋ยวเรารอเขามายกก่อนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังจะยก rebirth ไป เจอเราหลอกขังไว้ในบ้านนะครับผม <laughs> แล้วเราก็มายกของเขาครับ ยกของเขาไปแล้วครับผม ไปแล้วนะไปแล้วนะ ยังไงเพื่อนยังไงยังไงยังไงปืนพึ่งเจ๊ยังไงยังไง เกมนี้มันกระตุกมันตีไม่ค่อยโดน <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งมาขอคืนแน่เลยผมว่าเรามีเงินซื้อของแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมได้ในส่วนของโต๊ะใช่ไหมแล้วก็สปริงอ่ะ อันนี้เอาออกนะครับผมถุงมือเอาออก แล้วก็อันนี้เอาออก ทีนี้ถุงมือใหม่ มานี่สเมิร์ฟแคทมานี่มานี่โอเค ยังไงเพื่อนเฮ้ยมาแล้ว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 มันจะมาเอาแล้วอึ๊บโอเค ยังไงเพื่อนยังไงโอ้ยไม่ถึงเมื่อกี้สเมิร์ฟแคทอีกตัวหนึ่งมา เข้าฐานไปเลยพวกโอเค ยังอยู่ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่ ยังอยู่อีกเหรอฮะโอจีอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผมไม่มีเงินน่ะ150 ล้านนะครับผม เพื่อนเงินพอเปล่าเพื่อนก็เงินไม่พอเหมือนกันนะครับเจ้าหมามานี่5 ล้านไม่พอ ผมต้องรอยกของเขาทั้งนั้น เงินเขาน่าจะพออยู่มั้งเอาไม่พอเหมือนกันต่างคนต่างไม่มีเงินมี 2.3 ครับไอตอนมีเงินน่ะมันไม่ค่อยออกมาพอไม่มีเงินนี่คือออกมาดีๆซูเพกขอลองซูเพกเอาโต๊ะหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว <laughs> ผมกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ทำไมมันไปโผล่ตัว <laughs> บักกระจายเลยเว้ย บักกระจายเลย เอาลองกดใส่บ้านตัวเองตรงนี้ว่ะอ่ะปึ๊บ ก็ยังโผล่ที่เดิมไหม เอากดตรงนี้ดิปึ๊บเอาเดี๋ยว <laughs> item bug หนักมากอะสเมิร์ฟแคทมานี่มานี่พวก มันต้องจับล็อกครับ item จับล็อกน่าจะ work สุดนะครับผมโอเคไป ไปแล้วก็จับล็อกอีกทีนึงล็อกแบบต่อเนื่องครับเพราะว่ามันล็อกเอ้าเดี๋ยว ล็อกอยู่นะเว้ยล็อกอยู่นะล็อกอยู่นะยังจะกดได้อีกไป ไปโอเคได้แล้วได้แล้ว <laughs> ต้องใช้กับดักครับกับดักคือ work สุดเลยทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว มันยกแล้วมันยกแล้วอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยทีนี้ยังไง เอ่ยมันจุกหลบจุกหลบไปจัดการมันดิเพื่อนจัดการมันจัดการมันได้ไหมได้ไหมผมว่าผมตีได้อยู่นะโอเคได้ ยังไม่หายนะครับผม Brainrot God ยังอยู่กับเราอยู่คลิปนี้ก่อนจากกันไปยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับ